ความสวยเป็นที่หนึ่งนะคะ เออเผอิญเราเข้าไปเห็นในเว็บไซต์อะค่ะแล้วน่าสนใจ ก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ค่ะ ชื่อสุนะคะ มาจากออสเตรเลียค่ะ อ๋อก็มีแขนนะคะ หน้าท้อง ขา แล้วก็เอวไซส์ S ค่ะ เออเผอิญเราเข้าไปเห็นในเว็บไซต์อะค่ะแล้วน่าสนใจ ก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ค่ะ ความสวยเป็นที่หนึ่งนะคะ